บอยขอพูดบ้างหลังถูกทัวร์ลงแบบงงๆเกาะกระแสพี่จอง-คัลแลน พระเอกดังบอยปกรณ์เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่โดนความน่ารักของสองยูทูบเบอร์ชื่อดัง คัลแลนและพี่จองตกเขาเต็มๆเลยเลยค่ะบ่อยครั้งที่มีการไปคอมเมนต์แซวจนเกิดกระแสดราม่าทัวร์ลงถูกมองว่าเกาะกระแสหิวแสงหรือเปล่าล่าสุดได้เจอหนุ่มบอยเจ้าตัวก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่าทุกคนที่คอมเมนต์เข้ามาก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นมีสิทธิ์ที่จะคอมเมนต์วิจารณ์ออกความเห็นหรืออะไรก็ตามแต่ว่าในมุมผมผมก็รู้สึกว่าการคอมเมนต์ถ้ามันอยู่ในความพอดีก็ดีที่สุดความจริงก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับคอมเมนต์ที่บอกผมเข้ามาด้วยความหวังดีอันนี้ขอบคุณจริงๆแต่ส่วนคอมเมนต์ที่บางทีมันเกินพอดีผมก็ได้เห็นเพราะว่ามีคนถามไอ้เรื่องความตั้งใจเนี่ยเราไม่ได้มีเจตนาอยู่แล้วส่วนบางอันที่เกินไปบางทีเราก็ต้องเลือกที่จะปล่อยผ่านผมก็แค่คนคนหนึ่งที่ชื่นชอบศิลปินคนหนึ่งเราก็คอมเมนต์ไม่ได้มีเจตนาอะไรไม่ดีอยู่แล้วความจริงแล้วผมก็เป็นคนที่ชอบดูคอนเทนต์อะไรอยู่แล้วผมก็ดูช่องนั้นช่องนี้ศิลปินคนนั้นคนนี้และพอเราดูแล้วเราชื่นชอบใครเราก็อยากแชร์บางทีเราก็แชร์ลงสตอรี่ว่าน่ารักดีคนที่คอมเมนต์ว่าเกาะกระแสผมก็อยากจะถามกลับเฉยๆว่าผมไปเม้นแล้วมีงานขึ้นมากหรือเปล่าผมไปเม้นแล้วผมมีกระแสมากขึ้นหรือเปล่าก็ไม่ผมก็ยังทำงานเหมือนเดิมทุกวันเท่าเดิมไม่ได้มีมากขึ้นไม่ได้น้อยลงแต่ผมเม้นเพราะชื่นชอบเฉยๆเรื่องการเกาะกระแสมันไม่ใช่แต่ผมเป็นคนเลือกที่จะไม่โต้ตอบซะมากกว่าไม่จำเป็นถามว่าเรื่องนี้เฟย์พรปวีแฟนสาวว่าไงบ้างบอยบอกว่าเขาไม่ได้ว่าอะไรเขาก็เข้าใจเจตนาเราคือตัวเราเองก็ไม่ได้หน่อยอะไรขนาดนั้นผมอยู่ตรงนี้มานานเข้าใจวัฏจักรของตรงนี้ดีมันก็มีทั้งคอมเมนต์ที่เข้าใจและไม่เข้าใจ ถ้าเข้าใจในคอมเมนต์แง่ดีๆก็ขอขอบคุณแต่ถ้าเข้าใจในแง่ที่เกินพอดีก็ปล่อยผ่านแค่นั้นเอง